ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมแปดค่ำเดือนสิบ วันนี้จะพูดถึงมงคลสูตรที่ สามสิบ เรื่องสนทนาธรรมตามกาล ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ท่านกล่าวไว้น่าคิดว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดด้วยจิตเมตตา เป็นที่มาแห่งความเจริญก้าวหน้าของวิชาการทางโลกฉันใด การสนทนาธรรมตามกาลด้วยความเคารพในธรรม ก็ย่อมนำมาซึ่งสติปัญญา อันเป็นหนทางเพื่อความพ้นทุกข์ฉันนั้น ทำไมจึงต้องสนทนาธรรมตามกาล ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของคน นี่คือพุทธวจนะที่แสดงให้เห็นคุณค่าของปัญญา เพราะชีวิตคนนั้นมีปัญหามาก ปัญหาเหล่านั้นล้วนต้องการแก้ไขด้วยปัญญา ใครมีปัญญามากก็เหมือนมีแก้วสารพัดนึกไว้ในตัว ย่อมสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้โดยง่าย ปัญญานั้นเกิดได้จากสองเหตุใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งจากการฟังธรรมของกัลยาณมิตรผู้มีปัญญารู้จริง และสองจากการพิจารณาไตรตรองโดยแยบคาย สนทนาธรรมตามกาลนั้นก็คือการพูดคุยซักถามธรรมะซึ่งกันและกันระหว่างคนสองคนขึ้นไป มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดปัญญาโดยรู้จักเลือกและแบ่งเวลาให้เหมาะสม ซึ่งจะทำให้ได้รับความเบิกบานใจ มีความสุขความเจริญและบุญกุศลไปในตัวด้วย ในพระพุทธศาสนาคำว่าธรรมมีความหมายกว้างๆอยู่สองประการคือหนึ่ง หมายถึงความจริงตามธรรมชาติ เช่นคนเราต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่เป็นธรรมะคือความเป็นจริงตามธรรมชาติ และสองหมายถึงความดีความถูกต้อง เช่นการให้ทานเป็นความดี การรักษาศีล มีเมตตากรุณาเป็นความดี ความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เป็นความดี ใครปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม ฉะนั้นการสนทนาธรรมที่ถูกต้องจึงหมายถึงการสนทนาให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นอกุศลธรรมความชั่ว จะได้ละเว้นเสีย สิ่งใดเป็นกุศลธรรมความดี จะได้ตั้งใจทำให้มาก และสิ่งใดเป็นอัพยากตธรรมคือความจริงตามธรรมชาติ ไม่ดีไม่ชั่ว ก็รู้เท่าทันทุกประการจะได้ไม่หลงเข้าใจผิดให้เกิดความเป็นทุกข์ ความยากในการสนทนาธรรม การสนทนาธรรมหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าคุยธรรมะนั้นดูเผินๆก็ไม่น่าจะยาก ก็เหมือนคนมาคุยกันตามธรรมดานั่นเอง เราก็คุยกันออกบ่อยไป เพียงแต่เรื่องที่คุยเป็นเรื่องธรรมะเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วผู้ที่พูดเบาในการสนทนาธรรม หรือผู้ที่ไม่มีความตั้งใจในการสนทนาธรรมก็ทำให้ธรรมะที่เราจะได้จากการสนทนาไม่เกิดขึ้น พูดคุยธรรมะกันได้ไม่นาน ก็มักจะมีเรื่องวงแตกกันอยู่บ่อยๆเพราะเหตุนี้เอง พ่อลูกนั่งดื่มเหล้าคุยธรรมะกัน พ่อบอกกินยาถ่ายพยาธิไม่บาป เพราะไม่เจตนาฆ่า แต่ลูกบอกว่าบาป เพราะรู้ว่ามันจะต้องตาย ก็ยังไปกินยาถ่าย เถียงกันไปเถียงกันมาไม่กี่คำ พ่อก็คว้าไม้ตีลูก ลูกก็คว้าขวดเหล้าตีพ่ออย่างนี้เป็นต้น จากการสนทนาธรรมกลายเป็นสนทนาบาปไปในตัวอย่างนี้ไม่ดีเป็นแน่ ฉะนั้นหลักของการสนทนาธรรมที่จะให้ถูกต้องจริงๆก็คือคู่สนทนาต้องพูดธรรมะเป็น คู่สนทนาต้องฟังธรรมให้เป็น คู่สนทนาต้องสนทนาธรรมเป็นเหมือนกัน คือมีภูมิรู้ภูมิธรรมที่เสมอเหมือนกัน ทีนี้ข้อควรปฏิบัติในการสนทนาธรรมนั้น อย่างน้อยที่สุดทั้งผู้ที่เริ่มปุจฉาคือถาม และผู้ที่ตอบนั้นทั้งสองฝ่ายก็คือจะต้องชำระศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เสียก่อน ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำ แต่งกายให้มันดูสุภาพเรียบร้อย กิริยาจะยืนจะเดินจะนั่งก็ให้เรียบร้อยหนักแน่นสงบเงียมสำรวมมีกิริยาที่เป็นธรรม ไม่ให้กิริยาของเราทำให้ผู้อื่นขุ่นใจ เช่นเดินลงส้นเท้ามาแรงๆอย่างนี้เป็นต้น วาจาก็ต้องมีความสุภาพ คือมีวาจาสุภาษิต ไม่พูดเสียงดังไม่สวนเสเฮฮาไม่ยกตนข่มท่าน ไม่กล่าวขานพุทธพจน์ เพราะว่าพุทธพจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น โดยเนื้อแท้แล้วย่อมถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พูดวาจาที่ทำให้เกิดความแตกร้าว ไม่ใช้คำพูดก้าวร้าวรุนแรง ไม่แสดงอาการโกรธเมื่อถูกขัดแย้ง เราพูดอะไรไปถ้าเขาแย้งมาก็อย่าเพิ่งโกรธให้พิจารณาไตร่ตรองดูโดยแยบคายซะก่อน บางทีเราอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปก็ได้ ไม่ปรารถนาลามก คิดที่จะให้ตนมีชื่อเสียงอยากเด่นอยากดัง ตั้งใจจะฉีกหน้าผู้อื่นเพื่อให้ตนดัง แบบนี้ไม่ดีเป็นแน่ ตั้งจิตไว้ว่าจะสนทนาธรรมเพื่อให้เกิดปัญญา จะเอาความรู้ของเราไปต่อเอาความรู้ของคนอื่นเขามา ไม่ใช่เพื่ออวดรู้แต่จะไปแลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่พูดออกนอกเรื่องที่ตั้งประเด็นเอาไว้ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นอวดดีหรือนินทาคนอื่นไป และไม่พูดนานไปจนน่าเบื่อต้องรู้จักกาลเทศะ เรื่องบางเรื่องแม้จะน่าฟังแต่ถ้าพูดนานไปมากไป ผลที่ได้กลับจะน้อยลงกว่าพูดพอดีพอดีเหมือนคนรับประทานอาหาร แม้เป็นอาหารดีรสอร่อยถ้ารับประทานอิ่มไปจนจุกท้องเฟ้อ ทีหลังก็จะพานขยาดไม่อยากจะรับประทานอาหารชนิดนั้นๆอีก วิธีสนทนาธรรมที่จะให้ได้อรรถรสมากที่สุด ท่านแบ่งรวบรวมไว้เป็นสามประการ คือให้สนทนาอยู่ในธรรมในหลักธรรม เรื่องที่จะสนทนาต้องเป็นเรื่องธรรมะให้อยู่ในวงธรรมะอย่าออกนอกวง เช่นถ้าพูดถึงการทำความดีก็ให้สุดแค่ทำดี อย่าให้เลยไปถึงอวดดี สอง สนทนาด้วยธรรม คือผู้ที่สนทนากันจะต้องไม่แสดงกิริยาวาจาให้ผิดธรรมะ เช่น ทางกายก็มีการเคารพกันโดยฐานานุรูป ควรไหว้ก็ไหว้ ควรกราบก็กราบ อย่าคิดทะนงตัวด้วยเหตุคิดว่ามีความรู้มากกว่าเขา ในทางวาจาก็ใช้ถ้อยคำสุภาพเรียบร้อยเป็นวาจาสุภาษิต ถ้าฝ่ายหนึ่งถูกก็ชม ถ้าอีกฝ่ายผิดก็ทักโดยสุภาพ ไม่กล่าววาจาเหน็บแนมล่วงเกิน และสามสนทนาเพื่อธรรม คือผู้สนทนาต้องตั้งจุดมุ่งหมายไว้ในใจของตนให้แน่นอนว่า เราจะหาความรู้ความเข้าใจในธรรมะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่จะอวดรู้หรืออวดธรรมะ แม้บางจังหวะเราเป็นผู้แสดงความรู้ออกไปก็คิดว่า เราจะเอาความรู้ของเราไปต่อเอาความรู้ของผู้อื่นเขามา ไม่ใช่เพื่อที่จะอวดรู้ วิธีเลือกคู่สนทนาธรรม มีหลักจำเป็นอยู่สองประการคือหนึ่งคู่สนทนาต้องมีอัธยาศัยใฝ่ธรรม และสงบเสงี่ยมเยี่ยงสมณะ แม้เป็นฆราวาสก็เป็นคนรักสงบไม่เป็นคนชอบอวดภูมิไม่ชอบโม้ สอง เรื่องที่จะสนทนาต้องเหมาะกับบุคคลนั้นๆ เช่นคุยเรื่องพระวินัยกับผู้เชี่ยวชาญพระวินัย คุยเรื่องชาดกกับผู้เชี่ยวชาญชาดก จะสนทนาเรื่องสมาธิก็เลือกสนทนากับผู้ที่เขาฝึกสมาธิมาแล้วอย่างจริงจังอย่างนี้เป็นต้น การสนทนาธรรมจริงๆแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบหลายกลุ่มหลายชนชั้น ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา ในครอบครัวไทย ก็มีการสนทนาธรรมกันอยู่เป็นประจำ เช่นกลางวันพ่อแม่ออกไปทำนาทำสวนทำงานอื่นๆ ผู้เฒ่าปู่ตาย่ายายที่อยู่บ้านก็ทำงานสานกระบุงสานตะกร้าไปบ้าง ทำงานอื่นๆบ้าง เด็กๆก็วิ่งเล่นกันอยู่ใกล้ๆ สักพักปู่ย่าตายายก็เรียกมาล้อมวงเล่านิทานให้ฟัง ซึ่งก็ไม่พ้นนิทานธรรมะ เรื่องชาดกบ้างเรื่องอื่นๆบ้าง เด็กๆฟังแล้วสงสัยสิ่งใดก็ซักถามกัน ทำบ่อยๆเข้าเด็กก็ซึมซาบธรรมะไปในตัว ฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเมื่อมีการสนทนาธรรมตามกาล ก็ต้องปฏิบัติตามหลักที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ทีนี้พอเราทำได้แล้ว อานิสงส์จากการสนทนาธรรมตามกาลท่านบอกว่าทำให้จิตของเรานั้นเป็นกุศล ทำให้มีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นเลิศในทางธรรม ทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ทำให้ได้ยินได้ฟังธรรมที่ตนยังไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง ธรรมที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัดเราก็จะเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้บรรเทาความสงสัยเสียได้ เป็นการทำความเห็นของตนให้ตรง เป็นการฝึกฝนอบรมจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของพระอริยเจ้าไว้ ชื่อว่าได้ดำเนินตามปฏิปทาอันเป็นวงของนักปราชญ์ นี่ก็เป็นเนื้อหาสาระใจความสำคัญของมงคลสูตรที่สามสิบ เรื่องสนทนาธรรมตามกาล คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจ เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันพระวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะสวัสดี